สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฮักกันมาพี่น้องเอ้ยฮักกันแล้วเวียก <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านมื้อนี้สิบุกบ้านเจสายแดกอีกแล้วเพิ่นมีงานอิหยังแหละบ่ฮู้เพิ่นพากซื้อผักหนึ่งร้อยบาทผักซื้อผักมันปัง เออบักเสือเออนะอีกก็ว่าอยู่เขาหามามาแห้งแล้วแหละเดี๋ยววะ
บอกว่าแต่เอ็งต้มอัน
พักต้อยนั่นนะเฮ้ยเอ้ย
ต้มปลาถาก็แล้วต้มมักพริกถาก็แล้ว
น้องกินข้าวอยู่ กินข้าวอยู่
โอ้ยตื่นมาก็ยากลูกน้อย
คิดบ้าสบายดีพี่
สบายดี
หลายคนมีลูกน้อยนี่เด้
น้อง ข้าวมาแล้วมากินข้าวน้ำเพลินน้ำนองมันนะ
บอก เพื่ออันเพื่อลูกน้อยอีเป้าเฮียน
เออจักวีผมวีซองเห็ดอยู่เห็ดขึ้น
มันบ่ใหญ่จะเถื่อลูกน้อยนี่มา
อือปลาจักโตนะเฮ้ย
ห่วยปลาแปะโตมีแตะผึก
มีงาน
สบายดีพี่น้อง
งานกินมื้อ
เฮ้ยพักเชิมไพ่งามจังนี่
พอดีพันบาท ปลาน่ะพอดีพันหนึ่ง
อ่าอิหยังแล้วอย่าน้อย
ร้อยบาทบ่เฮ้ยนะเฮ้ย
อย่าน้อยเออ
ปลา
อยากได้ไปปลูกเลยเนาะผักเสริม
เอ้ยเอ้ยกินแล้วก็บ่ต้องไปเฮ็ดอันโรงเรียนเด้อเ
สบายดีพี่น้อง
อืม
ด็ดผักเสริมในซอยเฮา
เออเขาจะแบบว่าเออ
เฮ้ย
ไปสิว่าเฮาสิเฮาสิให้เขาคืนดอก
เขาจะว่าบอก
บ้านเจ๊เสด็จมีงานนะคะมื้อนี้
ท่านพ่อบ้านว่าก็ว่าค่อยให้เราเฮ็ด
เนี่ยกระปุ่นน้ำก่อยวะสิ
อ่ารับเขาบ่ว่าดอกมีไปว่าว่า
บ่อยแกะปลานิ่นบ่
ผู้บ่มาเด้แต่บ่เห็นไปเว้าเขาผู้อยู่เฮือนผู้
อืม
อันนั้นแม่นำไปด่าเขา
ผู้บ่มาจะเตือกันยังมีเอ้ย
อืม อืม
นำไปให้เขาละแม่
ว่าวจะคลิปโลดอันนี้นะผู้บ่มาจะเตือก็มี
โอ้ คงแม่นเนาะว่าความจริงเนาะ
เออ ว่าเรื่องจริงได้เรื่องจริงเป็นสิ่งบ่ตายได้
งานยังเคยเลย
อัน
อธิบายดูบ่จักเลย
เฮ็ดเลี้ยงทีมงานนั่นบ้านนาโมงเฮ็ดเวียกร่วมกำแพงโรงเรียน
จะว่าตะนมงน้องแตะน้ำเขาจะเสียใจ
น้องแต่ก็ว่าสิลงมามื้อนี้นะว่าจักจักสิจักคน
มันรุ่นนี้หิวปูนมาแต่เบิดมือ
เอาน้ำหน้ามันหน่อยมันดูมันแห้ง
เทข้างเทตั้งหน้ามาเทข้างในบ้านคนใจคนจองน้ำ
หึ
โขกของหมกเกลือโขก
คน ปูนกัน
โคกผัดอันตัวหนึ่งบ่ทันล่างตัวหนึ่งน่ะอีตัวที่ตำที่ตำมันน่ะที่ตำพริก กินขี้มือนี่แหละ
มันเป็นแบบสั้นรถเด็ดๆเนาะ
กินบ่เป็นกู
อ๋อไปปั้นข้าวนะแม่
บ่ได้มาหน่อย
เฮ็ดเถอะ
มาหน่อยไหมครับ
อ๋อ
กินแล้วกินแล้ว
แซ่บๆเลย
ได้ยังกินแล้ว
ขวดสีปลา
กินปลาครับแจ่บะกอก
ปิ้งปลา
โอ้ย
ปิ้งปลาต้มไข่โอ้ยมันแห้งแล้วจะเอาไปตู้เลยจะเอา
ไข่
นี่ได้ซีนหลอดจงมาให้ร้านเช้ากับบอกกินข้าวเช้านะซื้อซีนหลอดมาให้
ร้อยไปที่
มันบอกกินข้าวเช้าแต่ละมื้อนั่นเขาด่ามันอยู่
จังนั้นมันก็เป็นกระเพาะ
บอกให้กินกินกินกับบอกกิน
โอ้โมมินกับบริกินไรเลยพี่สาวเลย
ไฟเผา
น่ะ
อืม
คอยลดอืมคอยลดหุ่นแล้วบ่
บ่อยากคือกันนั่นนะกะ จะเขาเป็นหยัง
คอยลดหุ่นมันตอบโลด
มันว่า
อืม
เลื่อนขึ้นก่อน
แม่แม่กับพระเจ้าคำสิว่า
อืม
เฮ้ยเฮาเฮาได้ตามอีกรอบเลยเนาะเนาะ
ตามเอาแล้วก็ต้องเอา
เออตามเอาลองให้มันมันมันปลาโอ้ตัวใหญ่ได้ใจยังวะ
อืม
ตัวมันเอาไว้เด้อใส่ไก่
อ้าวก็ยังว่าสิตำอันนี้ก็ได้
ไปแง่หัวให้ไก่สิบ่ะ
เดี๋ยวน้ำกระพุ้นจากโลนี่เลยกระพุ้น
กระปุ่นหกสิบกิโล
หกหกสิบโลพี่น้อง
อยู่ในใช้อันนั้นน่ะ
ว่าสิสั่งเพิ่มเฮ้ยเพิ่น
ต้นกล้วยน่ะ
ว่าสิสั่งเพิ่มพัด
ฮะ
หัวต้นกล้วยอยู่ในสวนผู้นแหล้ว
เงินร่วมให้ยืมเพิ่นเบิดก็เลยว่าน่ะสั่ง
ไปเอาต้น
ยาหาต้นกล้วยงวดไปเลย
บ่ได้สั่งสั่งมาทำนี้
ว่ามาให้เป็ด
หาให้
เบิ่งแล้วก็ยัง
ต้นกล้วยเงื่อนที่จะ
หัวนะ
ลงมาสองปี
ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ยกระใหญ่ย้อนมือนี่แหล้ว
เมื่อบ้านจะทีแปลกมาก
อย่าละมาอย่าละลาใจ
เอามาทิมใบนะฮะเด้อ
เอาตัดเป็นถอนเป็นถอนไว้ได้อันนี้นะ
ปัจจิทีมได้ไหนก็ไปบักเอาเองอยู่แล้ว
อ้าวบ้าเห็นยังไงมัน
อัน
มันชุกเลยครับผม
โอ้ย
เขาบักเครือมัน
ช่วยกันหลายคน
กล้วย
ออกแล้ว
พี่น้อง
อันนี้เฮาน่ะเด้
มันจะอะไรกินไว้
มันบ่เหี่ยวที่เขาบักแต่หึงเลย
บ่ได้บักแล้วอันนี้ก็ไปบักเอา
เหี่ยวแล้วเฮาแกะออก
มันอยู่ในต้นมันเห็นเนาะ
เฮาแกะออก
บ่เว้าอันเอาเครื่องตัวนั่นเนี่ย
สภาพมือนะ
เอาตัวไปเห็ด
จ้ามีไปนั่งตึก
ป้ามากอกเอาใส่
ป้าตัวพักอันห้องไฟคือกระโดดแต่คนเลยจะได้ปลูกเด้พัก
ให้จะเด็ดเอาเอากลางมันย้าย
เดี๋ยวเฮาขอไปหาขั้นชามอยู่ในเฮือนให้
จะเอาแล้วไปนะนั่งหมดแล้วไปเอาแดดน้ำโซนหอนนี่
น้ำว่าวน้ำปลาลุงเลยเด้อ
พอบ้านเด้อไปได้ไปเด้อจะเห็ดอันนี้เด้อ
อีหลีกนั่นนะอีแดงโอ๊ย
อืม เด็ดล่างพูดให้กินนี่
อืมเห็ดหน้าขับปุ้นเห็ดขับปุ้นน้ำนอกก่อน
เพราะว่าอันคือบ่ตอบ
เออเราก็ว่า
หัวของของแน่ว่าอันบ่ฮู้ที่แต่เพิ่นกิน
อืมซื้อไพ่บ่เฮ้ย
ว่าอืมประบ้านบ่ได้ประกาศเด้
อืม
บอเราก็เออเราก็ว่าเออ บ้านท่านนะฮะเนี่ยมันมีแต่พักเติมคน
อืมแบบการแลนะบ่ยาย
อืมแบบแหละแบบบ่แหละของเพื่อนกับมันมันอันจับวางอันนี้
ภาคได้กินกับข้าวปุ้น
เออค่ะค่ะได้หักแต่ว่าอันเอื้อว่าไปเอาเขามาพังเนี่ยอยู่
เอากลางมัน
เขาบอกของเอื้อนะมันตายบางคนตกกันได้มือมันตะกี้นั่นมันถือว่าเป็นแผ่นอยู่
เจ้าก็เอากลางมัน มันแก่กลาง
นั่นแหละยังว่าต้นต้นได้ย่างเอื้อจะเอา
กลางมันแก่
ลูกอาให้ตวนกินนี่เด้อ
เป็นเน็ต
มาเอ้ยให้ตวนกินเด้อ หามมาหามไปเล่นเฮือนแทงบ่ทุกวันนี่แม่จะขึ้นเทิงเด้อ
ตำเอาแบบตำแล้วก็ไปต้มเราก็ได้เฮ้ยเอ้ย
ฮะตามยังตก
กลางมันให้อากาศตองเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็มหมอไปโตเด้อหมอใหญ่น่ะเด้อ
ไป
โตนั่นแหละ
โอ้บริหารประกัน
ขึ้นเลยอยู่เฮือนได้ไหมลูก
บ่หับประกัน
เจ๊แม่เบิ้ง
บริหารประกันประกันคุณภาพ
ประกันคุณภาพอีอินกูเป็นคนโอนมาหาแนวจะบ่เอาไปให้โต
สิเป็นคุณภาพนะได้เฮ้ยเป็นนัวกับจุกๆเลย มันก็อยู่ในแป้งนัวน่ะแล้ว
แซ่บบ่แซ่บกะ
ตัวจะมาว่าบ่หับประกันคุณภาพนะเฮ้ย
จะห่อนบ่เอ้ยจะห่อนจะไปนั่งอยู่เฮือน
เฮ้ย เฮ้ย บ่หาประกันคุณภาพเขาถามเลยเฮ้ยไผเฮ็ดเพราะว่าแม่มินนี่
อืม
แกแกไม่จะได้ไม่จะอ่ะ
พริกอะไรเยอะ
ฮะต้มเต็มหม้อหน่อยแล้ว ตื่นมาเองกับ
พริกยี่ห้อเพชรจ้ะบ่
เอา เอากุ้งอืมตื่นมาก็เอาตีนไก่ออกมาแส่
หาโคกมาอีกเลยเฮ้ย
ดำเอ้ยโขกในแจ้เทียงมันตัวใหญ่ๆนะ
กับหม้อแกง
หมอแกงเห็นยังเฮ้ย
สิตำมันกะมันแล้วก็เอาไป
อืมดีเด้นี่เฮ้ย
นั่นเลย เออเออเอออันนั้นแล้วอืม
เอาทอนเอา
ตำกะมันใส่แล้วก็แล้วก็เอาไปขัวซองอันนั้นมันโอ้ย
พอมึงเอ้ยเกลือมาแล้วบ่เอ้ยฟังได้ละสู
เราจะจัด
มากับพันเกลือมากับหิวสิมากับหิวเอาลูกอ่ะ
แพงแพงแพงโอ้ยหมุดจอมันเลยพี่น้องป้าดโท
พูด เสบักสันเบิ้ง
ทงกับปุ่นเรียละลานอยู่ได้อยุ่ยกระหล่ำสรุปแล้ว
ได้
มาแล้ว
อืม
อืม
สองแสนเช้าก็ยืมสองแสน
จากโลเนี่ยจากหัว
อ่า
โลจะมาจาก
บ่ได้เบิ่งสำนักมันอยู่ในถุงนะพันนะเบิ่ง
จากโลก็
หาโลบ่หาโลครับ
ได้บ่หาหัว
มักถั่วแสนหนึ่งมักถั่วนะแสน
ซอยแล้วก็ มีบอกกระซามใหญ่
เออ
ซอยแล้วก็สลาสลาสกันเนาะ
อืมมีสามอย่างในผักเสริม
อืม
อืม
มักถั่วกะหล่ำ
มันจังหน้าตาดูดีไปตะกิน
เออ
เนี่ยจะพักเติมฮะคุณน่ะก็จะเล่าใส่กันเลย
อืมถั่วกับกะหล่
วันที่สองไปเบิ่งเรื่องบ้านเขา
บ้านใดวันที่สองวงได้อีกแหละ
วันที่สองเนี่ย
เฮ้ย
บ่าวซ้อนไส้
เอ็งน่ะยินอันน้องสาวหล่าว่าเมื่อวานนี่อันแจกข่าวงานน้องพี่น้องก็จะเอามาลำเลือ
อื ม
มันดีที่สูง
อย่างนี้เขาว่าอยู่เลย
สั่งว่าที่สูง
เอ้า
วันจันทร์จ้ะ
ลูกเขามีเนาะเขาหาเงิน
บ่าวฮิปว่าวอะ
ตาย
ถ้าเขาเรื่องกันไปเบิ่งอีกแล้วไกล
ว่าเขาจะเอามาลำเลือ
ใช่
ลูกเขาหาเงินเลย
ลูกละลายคน
อ้อ
ลูกเราหลายคนเด้
ออกกันกับสามหมื่นสี่หมื่นเป็นยังสี่บ่มี
ฮะตาม
มาลำเลือมันบ่ได้พอสวยนะ
โอ้ยเอา
สี่หมื่นปลายดำ
เอากระปุ่นนะเอากระปุ่นนะบ่
สี่หมื่นห้าหมื่น
เอาเขามีผู้ใส่บ่ฮะ
นี่เลยเสียแล้ว
เอาหันมาผิดเป็นกล้อง พอมาง่ายเกลือมาแล้ว
ๆต้นกล้วยฝันไปแบกอันนั้นน่ะไปได้เด้อห้าวห้าวปลูกอยู่เด้อ
อยู่ในไซให้พองห้ำเขาไปเอา
อันนั้นเฮือดเอื้อยเด้ในบ่อนซ่านเข้าไปเวนกับต้นกล้วยเอื้อยได้อัน
เออเออมือแรงมือแรง
บอฮะนะเขาตัดแต่หึงตัดแล้วเขาก็ตัด
อันตัวใดมันมีปีเนี่ยตัดเอาหมดเลย
ตัดเป็นถอน
โอ้ย
ตัวใดที่ปีมันเบิด
เป็นถอนไว้
สิไปเอาปีบ่เดี๋ยวนี้สิไปเอากล้วย
แล้ว บ่เอาอยากได้ต้นกล้วย
มาเกลือเป็ด
เขาเขาตัดเป็นถอนเป็นถอนไว้อันนี้นะโอ้ยคนขาวๆมาหาอย่างมาเห่าไปไปไป
ลำบักใหญ่บักใหญ่
มันขาวโพดแล้วมาเฮา
เดี๋ยวมันจะเตะจักบาท
มึงไปตีกล่องให้กูด้วยเฮ้ย
อืม
ล้างมือก่อน
ตัวนั้น
โอ้ยซ่อนเอ้ยมึงเป็นหยังก่อนเดี๋ยวมึงบ่อิ่มบ่
อืมซ่อนบ่สิตามยังก็ทางนั้นน่ะ
มันกล้วยแต่ที่มันมา
กระเทียมหัวผักบัวเลยเฮ้ย
อืม
มึงเบิ่ง
รู้ว่าสารลาเฮ้ยพวกบัวจังแซ่บนะ
รถดีบ่รถดีรถห้างบ่
คนละขนาดเนาะ เพิ่นเรียกร่วมก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดซอยซะ
เอาไว้ซำนี้ได้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า
ไปก็จะได้ปออิฐน้ำเขาจะเฮิง
สบายดี
โอ้เป็นสั่งอีกบ่
บ่ใหญ่
ศาลาวัดจะก่อมาแล้วเนี่ย
แป๊บเถอะ
กำแพงวัดจะก่อมาแล้ว
อืม
ลูกแห่ขึ้นนอนก่ออยู่ข้างทึ่ง
อืม
เห็ดได้อยู่เพื่อก็เห็ดผ่านมาเลย
กรรมกรก่อสร้างมาก
เขาก่อกำแพงวัดจะได้มากหลายปีแต่ยังก่อได้
กรรมกรก่อสร้าง เว้าบ่เป็นเด้
เคยก่อนี่แหล้วเขาเจ้าจะก่อ
อืม
เคยเห็ดได้อยู่
ขวดมันแล้วเก็บไปล้างให้ด้วยตัว
อันนี้ไปแม่นไปก็ได้ก่อน้ำเขาเจ้าเรื่องกัน
เออ
เดี๋ยวจำจัดการเอง
เฮ้อว่าจังได
คอยอยู่วัดข้างห้างเห็ดมิแต่ว่าขึ้นไปก่ออยู่เทึง
อ้าว
อืม อืม
ก่อได้ใต้ข้าง
เอาโอ้
แต่ก่อยกับแม่อีจ้า
อืม ยิ่งละเฮ็ดนะ
อ่า
ยิ่งสิเฮ็ดได้ว่าซั่นๆ
นี่ถ้าคอยเคยเห็นมาแต่กรุงเทพเลย
อืม
เอาธงกูมาดูก่อนยื้อมาดู
เดี๋ยว
โอ้ย เตียงเตียงก้อกดแล้วเนี่ย
เขาแพงอ้อมวัดมันนะทุกคนก็ได้ก่อไป
อืม
โอ้
แต่ลังค่าบาทไพ่สิขึ้นได้ผู้หญิงนี่ทุกคนเลยขึ้น
ถ้าเบิ่ง
เออ
ผู้น่ะจอมผู้น่ะถามกับบ้านบ้าน
โอ
อื้
คอยนี่แหละขึ้นพาเล็กน้อย
ม เจ้าแล้วจะบ่ย่านความสูงเลย
เล็กน้อยสองสามคนขึ้นนำได้นะ
ข่อยนี่มันบ่สั่น
คนละสั่นทดๆ
ฮะ
สั่น
ได้ข่อย
ได้ฮะแล้วคอยเห็นได้อยู่คอยขึ้นบัตรเล็กอยู่เทึงผู้แห่งแป้นแทนน้อยๆพากันทูไป
สดๆแล้ว คัน คัน คันแต่ยังน้อยนะเออเคยขึ้นอยู่หน่อย
อืม
อืมขึ้นบ่ได้จะดีเดี๋ยวนี้
เคยไปขึ้นอยู่กกก็มี
โอ้ยบ่เคยได้ไปผู้ต้นปอมีนะเท่าขึ้นเบิ่งผู้
บ้าน กูน่ะขึ้นบ่ได้จะดีเดี๋ยวนี้กูขึ้นไปน้อยหนึ่งกูสั่นโดดๆ
เลียลงมาหลังคาเฮือนเฮานี่ต่ำๆได้ขึ้นไปปลายจอมมัน
กูขึ้นต้นไม้น้อยๆกูยังสั่น
แต่
ต้นปอมีนะเฮ้ยเหยียบพวกกันขึ้นแล้ว
โดดๆ
ขึ้นไปหมัดเล็ก
ทำมาละซิ่งขึ้นแล้วไปเบิ่งผู้แล้ว
บักคาต้นนี่ผัดแต่ว่าขึ้นก็
จากสไตล์เนาะ
บักเลยนะเฮ้ยต้นปอมีเนาะ
พ่อ
นี่ใช้ต้นปอมีนะชูตะกี้นะ
เด้ในแคมต้นกระทันนั่นแหละ
เดี๋ยวอืม
ต้นกระทันกับบังฮิปนะ
ว้าวเลยขึ้นไปอีกต้นปอมีนะ
บ่ได้เฮ้ย เบิ่งเบิ่งมองคอกแบะมองคอกอัน
ไก่
อืม
แล้วมองข้อไก่ข้องัวนั่น
บ้านเฮาก็มีไผมีนักติวแล้วก็กีฬาน้อยเด้
พี่น้องถ้ารับส้มตอนอันนั้นเด้อ
ขึ้นน้ำข่อยน่ะ
พอบ่ให้ดำจังนี่
ปรุงเด้อ
แลสนิพ่อบ่ชู
ครับอีชุดช่องมีบ่ตอนช่วง
โอ้ยตำแบบลายมันบ่แซ่บ
ลูกมึงเอา
กายน่ะก็บ่มีไผขึ้นได้เลยเนาะ
เนาะ
อืม
เอาเอา
ไผก็ญาติก็ญาติขึ้นบ่ได้เบิดบ้าน
เอา
อืม
แต่ข่อยแล้วพาเขาขึ้น
อืม
ขึ้นน้ำเขาบ่าวเตี้ยแล้วเห็ดพากันดึงเล็กลากเล็กอยู่เทิง
อืม
สาธุเห็นบุญยังวะ
อืมสาธุบุญเนาะ
อืม
เจตวนตำ
นี่ด้านนี้กับด้านหน้าให้มันมันเหนียวใช่ไหม
ปานหมออันนี้พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งตอนปรุง
กินพออยาก
หมอนำมันเป็นหมอจักโลอันนี้เฮ้ยเบอร์ยังแม่ว่าผิด
มาลูกสาวหล่าหมอหมอหมอต้นนี้ประมาณหกสิบโลได้ได้หกสิบโลนะวะก็ร้อยโลนะต้นใหญ่กว่านี้
ประมาณหกสิบโลมันว่ะ ร้อยโลถูเพื่อนมันล่ะหมอน่ะ
อืมเฮาก็เฮ็ดเต็มนี่เนาะก็อย่าใส่น้ำลายเนาะกินน่ะนะมันสิเปลืองตอน
ว่าแหงใส่
บ่ได้เลยบ่ได้กระจายได้มันเต็มหมอ
อ้าโธ่พี่น้องบ่อันเขาใส่ตอนกินหั่นนะ
ใส่เต็มหมอเด้อบ่เลยมา
จักอิหยังก็เฮ้ยนี่ทงละจักโลนี่
จ้ะ
อ้าพี่น้องเอ้ย
จากตรงมาจากโลแล้วอะ
กินตาเหลือกตาล้านโลดอัน คนมาเฮ็ดโรงเรียนเนาะงามแท้ๆสาธุบุญนำผู้ใหญ่ใจใจบุญเด้อให้ได้บุญละลายๆเลี้ยงลูกหลานบ้านเมืองกันเลย ให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเพาะกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย。